ไปพูดเล่นเถอะ ถึงไหมล่ะ
แม่เอาน้ำแข็งสองแก้ว
นั่นน่ะ เอาออกไหมล่ะ ไอ้กระดาษทิชชู่อะ
เออ
ถึงไหม
ไม่ ยืด
ตักเอาลูก ตักเอาหนู นี่นะมันอยู่ในโฟมนี่ลูก เอาแม่กดแล้วเหรอ
แม่ เด้อ กินข้าวเอามันจะเป็น ทำไมถึงเป็นดำๆ อย่างนี้
นี่ปลาอะไร ทำไมมันดำปี๋
ปลานิโก
เออ ปลาหมก ปลา
ปลานิโก
ปลาเผา
ปลาจี
ปลาหมอเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ นี่ส้มตำ ปลาอำนาจตำ
แม่ไม่ต้องช้อนแล้วแม่
จ้า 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 โอเค
ตักพี่น้องมาเด้อ
มาอีกแล้ว
เอาไปใส่น้ำปลาแดก
กินข้าว สวัสดีจ้า มาเด้อ มาเด้อ
ปลาละแม่
ปลาอยู่ในครัว
อันปลาเขาเดี๋ยวเอาเคสมาบ่
เคสอีหยัง
ของอะไรของ
ฮะ
ของไปรษณีย์มีไหม
ต้องไปถามแกนะ เพราะว่ารถมันเต็มหมด ไม่รู้อะไรเป็นอะไร
กล่องน้อย
กล่องน้อยๆ
ถามเขา
ต้องไปถาม
เราไม่รู้จักหรอก
แม่น้ำเปล่าสาม น้ำแข็งหนึ่ง
จ้า เอาเลยจ้าลูก กินไหมส้มตำ สแกนเลย สแกนเลยจ้า ช็อตเด็ด
กินแล้วครับ
อาหารบ้านๆ อันนี้ไว้ประดับ อันมีเพื่อน โอเค นี่ถุงอยู่นี่ลูก
ปลาเค็งบ่คั่วกลาง
เออ
บ่คั่วเค็ง
เอาหมกเลยเด้
มันมีแต่กลาง
แม่ไข่มันนี่เอาไหม เอาไข่ไหมไข่เต็มท้องเลยเอ้า โอ้ย ปลาไข่ตัวนี้ เอาเอา เอา
ได้ตะไคร้แบบนี้
อืม
ไข่อะไรไข่
แม่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มา
อะไรลูก
อันนี้ไม่ได้ซื้อได้นี่
บัด
ซิมได้นี่ซิมฝีมือได้นี่
ให้แม่นครับ <laughs> เอามาให้ชิม
ซิม
<laughs> กินละตีเนี่ยด้วยแม่
อะไรนี่แม่
ผัดส้มเลย
จะแกะไหมแกะป่ะ
อันนี้35 บาท
แม่
ตอนข้องไป ตอนข้องไปล่างเอาไป
ช้อนกองวันนั้นยังไม่ได้ออกจากถุงนั่นเลยนะ มันอยู่ในถุงนั่นน่ะแม่
จะบอกด้วยว่าเอาไปกินกัน ลองชิมฝีมือมันนี่มันอร่อยไหมอ่ะ
ฮอดจักโมง ฮอดจักโมง
ก็หอดแล้ว4-5 โมงแรง
อ้าว ข้าว
ได้ยังกินอ่ะ
ครับแม่
กูตำหุงเป็นตาตำแซ่บแต่ผู้ใด
เอาเลย
มา
เป็นตำ
บามนาด
วาอยู่สีมือพญานาค
มากินด้วยกัน
เป่าคาถา
เซฟเซฟ
เลิกเป่าก็เลิกเนาะ เป่าทุกวันคาถา
ฮะ
เป่าทุกวันโพด
แม่ครับ
มากินข้าว25 บาท
เอาชิมนะ โอ้ยก็เย็นดีแท้
เปิดโหลดคลิปได้ไหม
บอ ดีแท้ข่อยตายเรียบมันหนูคว้าใครแน่อยู่
อยากร้องไห้จริงเลย
มันก็ได้สองคลิปนะมึง
ใช่เลยแต่ว่าโหลดไหม
บ่ทันเขาดอก
ตัวนี้ไข่ไหมดูดิ
แม่ คุณแม่ครับ
กูละตกใจหมดโอ้ยหากินนี่
กินข้าวก็ร่างแซ่บไม่เห็นหน้ากินเขาไม่แซ่บเลย
<laughs> แม่อ่ะ
เฮ้ยมาซื้อน้ำซะหน่อย
อ่ะ
เนาะเนาะ
อ่ะอ่ะ
ยอด
ไข่สองอันเลย
แม่
ครับ ข้าว
น้ำแดงขวดหนึ่งน้ำแข็งขอเด้อ
อืม หนูจักแต่มาขอละย่ำลง
ขอก็ไม่ได้
ของ กับลูกจักช่วยลง แล้วก็ไปใส่ เอา
ลูกขอน้ำแข็งสาม
แม่ลาคลิป เอาตังค์ก่อน
ปิ้งปลาเค็งตำมะฮุ่งพี่น้องมาแซ่บแซ่บ ที่มีฝากไว้จะมีคลิปหน้าเพื่อกันไหม
แบงค์อะไรเมื่อกี้
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แบงค์ 50
ผู้ใดซื้อ
โอ้โหบักโม่บักแตงจวดจาดปาดปุดพันนะ
ให้เจ้าซื้อมาฝาก โอ้